สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ TAI Smart Arbitration Course นะครับ รายการที่นำสาระดีๆเกี่ยวกับกระบวนการอนุญาโตตุลาการนะครับ จัดทำโดยสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมหรือว่า TAI นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างทันท่วงทีนะครับ กดไลค์กด Follow หรือว่ากดติดตามหรือ Subscribe นะครับ แล้วแต่ว่าท่านรับชมหรือรับฟังทางช่องทางไหนนะครับ สำหรับประเด็นและก็เรื่องราวที่น่าสนใจที่เราจะนำมาพูดคุยแล้วก็นำเสนอในตอนนี้ครับ ก็คงจะเป็นส่วนที่ต่อเนื่องมาจาก อี พี ที่แล้วหรือว่าตอนที่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านได้รับชมรับฟังมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วง สามสี่ ตอนที่ผ่านมาเนี่ย ประเด็นหลักๆก็คือเราพูดคุยเรื่องของคุณสมบัติอนุญาโตตุลาการ แล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่องของกระบวนการในการคัดค้านอนุญาโตตุลาการ แต่ว่าประเด็นหลักนะครับในเรื่องของ กระบวนการตรงนี้ก็คือเรื่องของ คุณสมบัติความเป็นอิสระและความเป็นกลางของอนุญาโตตุลาการนะครับ ซึ่งในตัวกฎหมายเนี่ย อาจจะไม่ได้มีสื่อบ่งบอกว่าความหมายมันครอบคลุมแค่ไหน และก็สถานการณ์อะไรบ้างที่สามารถทำได้หรือทำไม่ได้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่เราไปศึกษาเปรียบเทียบนะครับจากใน IBA Guideline on Conflict of Interest นะครับว่า ในพฤติกรรมหรือว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ย อะไรบ้างที่อาจจะเป็นข้อต้องห้ามที่อนุญาโตตุลาการถ้าทำไปแล้วเนี่ยหรือเกิดขึ้นอาจจะเสียคุณสมบัติเรื่องของความเป็นอิสระและความเป็นกลางไปนะครับ อะไรบ้างที่อาจจะเป็นเกิดข้อสงสัยนะครับ ซึ่งในสองตอนก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็พูดถึงรายการที่เป็น red list นะครับ รายการที่อาจจะต้องห้ามสำหรับคนที่เป็นอนุญาโตตุลาการ แล้วก็รายการที่เป็น orange list นะครับ หรือว่ารายการที่อาจจะก่อให้เกิดความสงสัยได้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องมีหน้าที่ต้องเปิดเผยให้คู่พิพาทเขาทราบ เพื่อที่ว่าคู่พิพาทเขาเนี่ยจะได้ มีข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจเองนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยควรจะคัดค้านอนุญาโตตุลาการท่านนั้นหรือไม่นะครับ คราวนี้เราก็มาถึงใน list ที่สามนะครับ ก็เรียกว่าเป็นชื่อ Green List นะครับ ชื่อมันคงบอกอยู่แล้วนะครับว่าใน รายการใน list เนี่ยนะครับ เป็นสีเขียวเพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนที่สามารถที่จะเรียกได้ว่าไม่น่าจะก่อให้เกิดข้อสงสัย ในการที่ทำหน้าที่ของอนุญาโตตุลาการที่มีเหตุการณ์หรือว่าเกิด กรณีตามที่กำหนดไว้ใน list ที่ว่านี้นะครับ แต่ว่าหลายอย่างก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ เพื่อที่ว่า เราจะได้เข้าใจตรงกันว่า ถ้าเกิดเรื่อง พวกนี้แล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะก่อให้เกิดความสงสัยในเรื่องของความเป็นอิสระและความเป็นกลางเพราะฉะนั้นเนี่ย กระบวนการหรือขั้นตอนในการที่จะคัดค้านอนุญาโตตุลาการก็ไม่ควรหรือไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยแนวทางในการวินิจฉัยเนี่ยก็ ควรจะสอบไปในทำนองที่ไม่น่าจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมานะครับแต่เอาละเราเป็นการศึกษาในเชิงเปรียบเทียบกับ มุมมองของระหว่างประเทศนะครับอย่างที่เรียนตั้งแต่ตอนก่อนหน้านี้นะครับงั้นเราก็มาศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่าในรายการพฤติกรรมหรือว่ากรณีใดบ้างที่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับไม่น่าหรือไม่ควรจะก่อให้เกิดความสงสัยในความเป็นอิสระหรือความเป็นกลางของผู้ที่เป็นอนุญาโตตุลาการนะครับ ก็มาดูกันตาม รายการที่เกิดขึ้นแล้วกันนะครับว่าใน Green List ของ IBA เนี่ยได้เขียนหรือว่ากำหนดพฤติกรรมหรือว่ากรณีอะไรบ้างนะครับในส่วนของเรื่องแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเขียนบทความเกี่ยวกับประเด็นข้อกฎหมายเป็นการทั่วไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็คงจะพอเข้าใจได้นะครับเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยคนที่จะเป็นอนุญาโตตุลาการก็ต้องมีความรู้ความชำนาญหรือความเชี่ยวชาญในแขนงหรือสาขาใดสาขาหนึ่งมานั้นหลายคนเนี่ยก็เป็นนักวิชาการนะครับที่ อาจจะเคยแสดงความคิดเห็น ในประเด็นข้อกฎหมายในประเด็นปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดเกิดขึ้นในฟิลนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเขียนบทความในทางวิชาการเหล่านี้นะครับ ก็ไม่น่าจะเป็นเหตุทำให้เกิด ความสงสัยในความเป็นอิสระและความเป็นกลางของอนุญาโตตุลาการที่เป็นผู้เขียนหรือผู้ประพันธ์บทความเหล่านั้นไปได้นะครับเพียงแต่ว่าไอ้บทความที่จะไม่ก่อให้เกิดความสงสัยในเรื่องความอิสระและความเป็นกลางเนี่ยนะครับก็ควรจะเป็นเรื่องของบทความที่เขียนในเชิงของการวิเคราะห์หลักการทางกฎหมายที่เป็นการทั่วๆไปนะครับ แม้ว่า ประเด็นข้อกฎหมายที่มีการพูดถึงเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในข้อพิพาท เรื่องที่กำลังจะทำหน้าที่เป็นอนุญาโตตุลาการด้วยก็ตามนะครับเพียงแต่ว่าโดยเนื้อหาของบทความเนี่ยไม่ได้เป็นการไปวิเคราะห์เป็นการที่ วิจารณ์ ในประเด็นปัญหาข้อพิพาทเรื่องนั้นโดยตรงนะครับแต่เป็นการพูดในเชิงของหลักการในทางทฤษฎีในทางหลักกฎหมายเป็นการทั่วไปโดยไม่ได้เจาะจงในตัวเนื้อหาของข้อพิพาทซึ่งตัวเองเนี่ยจะต้องไปทำหน้าที่เป็นอนุญาโตตุลาการเพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันลึกถึงขนาดที่ไปวิเคราะห์วิจารณ์เนื้อหาของเรื่องที่พิพาท ที่เป็นคดีที่ตัวเองจะต้องทำหน้าที่เป็นอนุญาโตตุลาการด้วยเนี่ยมันก็อาจจะส่อหรือแสดงว่าความคิดเห็นที่เรียกได้ว่าอาจจะ prejudge ข้อพิพาทเรื่องนั้นไปก่อนแล้วถูกไหมฮะโดยที่ยังไม่ทันได้รับฟังข้อต่อสู้ข้อโต้แย้งหรือว่าพยานหลักฐานในคดีนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น ส่วนที่ต้องทำความเข้าใจในเบื้องต้นนะครับว่าการเขียนบทความในเชิง วิชาการทั่วๆไปนะครับมันสามารถทำได้ ไม่ก่อให้เกิดความสงสัยในความเป็นอิสระและความเป็นกลางของอนุญาโตตุลาการเพียงแต่ว่ามันต้องไม่ใช่ลักษณะของการเขียนบทความที่ลงลึกไปวิเคราะห์วิจารณ์ตัวเนื้อของข้อพิพาทที่ตัวเองจะเป็นอนุญาโตตุลาการด้วยเท่านั้นเองนะครับ สำหรับ ในเรื่องต่อไปนะครับ ก็เป็นกรณีที่ว่ารู้จัก กับ อนุญาโตตุลาการคนอื่นนะครับในคณะนั้นนะครับกับทนายความของคู่พิพาทนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสมาชิกขององค์กรทางวิชาชีพองค์กรทางกุศลหรือว่าเครือข่ายทางสังคมอื่นๆนะครับ อันนี้ก็ จริงๆก็ทำความเข้าใจได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าโดยสภาพของ คนที่ประกอบอาชีพหรือวิชาชีพต่างๆนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นสังคมที่อาจจะใหญ่โตมากนักและยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ มีประสบการณ์ ก็แสดงว่าทำมานานถูกไหมฮะมีความเชี่ยวชาญหรือมีชื่อเสียงต่างๆเนี่ย ในหมู่คนที่ประกอบวิชาชีพเดียวกันเนี่ยนะครับก็ไม่แปลกที่จะ รู้จักมักคุ้นกันนะครับ ในการทำงานเนื่องจากเป็นสมาชิกในองค์กรทางวิชาชีพต่างๆนะครับ หรือว่าในองค์กรทางการกุศลก็ได้เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยแม้ว่าเราจะบอกว่าเป็นอนุญาโตตุลาการแต่ว่า บุคคลเหล่านี้นะครับก็คงจะไม่ได้สวมหมวกใบเดียวถูกไหมฮะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ย่อมมีโอกาสที่จะไปมีบทบาทในทางสังคมในทางองค์กรอื่นๆด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นในโอกาสต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดว่าไปรู้จักมักคุ้นกับคนที่เป็นอนุญาโตตุลาการคนอื่นในคณะนั้นนะครับหรือว่าแม้แต่ทนายความของคู่พิพาทเนี่ยก็คงจะไม่ได้เป็นเหตุโดยตรงนะครับที่จะทำให้ สูญเสียคุณสมบัติเรื่องของความเป็นอิสระและความเป็นกลางที่จะทำหน้าที่ของเป็นอนุญาโตตุลาการในข้อพิพาทเรื่องนั้นไปได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือว่าเป็นกรณีที่ว่า เคยเป็นอนุญาโตตุลาการร่วมกับทนายความของคู่พิพาทฝ่ายหนึ่งนะครับ อันเนี้ยก็ เอ่อเป็นเรื่องเอ่อ กลางๆนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยการที่เป็นอนุญาโตตุลาการก็ ย่อมเคยเป็นอนุญาโตตุลาการในคดีเรื่องอื่นมาด้วยก็ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับว่า ในคดีก่อนหน้านี้นะครับอาจจะเคยทำหน้าที่เป็นอนุญาโตตุลาการร่วมกับคนที่เป็นทนายความของคู่พิพาทฝ่ายหนึ่งแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นการ ความสัมพันธ์ในทางวิชาชีพที่ก็ต้องทำหน้าที่เป็นอนุญาโตตุลาการที่ควรต้องทำที่ด้วยความเป็นกลางอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใน สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ถือว่าเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความสงสัยในความอิสระและความเป็นกลางแต่ว่าขณะเดียวกันนะครับ ในการทำความเข้าใจปัญหาเหล่านี้ก็ต้องคง พิจารณาประกอบในพฤติกรรมหรือว่ารายการใน ที่เป็น red list หรือว่า orange orange list ประกอบด้วยนะครับว่าการที่เคยเป็นอนุญาโตตุลาการเหล่านี้นะครับมันมีพฤติการที่นอกเหนือจากนี้หรือเปล่าที่อาจจะไปเข้าข่าย ใน รายการของพฤติกรรมที่เราได้เคยพูดไปแล้วนะครับในส่วนที่เป็น orange list หรือว่า red list ก็แล้วแต่ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเพียงแต่มีข้อเท็จจริงเอ่อเพียงอย่างเดียวนะครับว่าเคยทำหน้าที่เป็นอนุญาโตตุลาการร่วมกับทนายความของคู่พิพาทฝ่ายหนึ่งอันนี้เพียงแค่นี้นะครับ ไม่ถือว่าเป็นเหตุที่จะทำให้ขาดคุณสมบัติเรื่องของความเป็นอิสระและความเป็นกลางที่จะทำหน้าที่เป็นอนุญาโตตุลาการในข้อพิพาทเรื่องนั้นไปนะครับ เอ่อต่อมาครับก็คือเป็น เป็นกรณีที่ว่าอนุญาโตตุลาการเนี่ยเคยสอนในคณะเดียวกันกับ อนุญาโตตุลาการคนอื่นหรือว่าทนายความของคู่พิพาทนะครับ หรือว่าดำรงตำแหน่งในองค์กรทางวิชาชีพการกุศล หรือเครือข่ายทางสังคมอื่นๆนะครับ ร่วมกับอนุญาโตตุลาการคนอื่นหรือว่าทนายความของคู่พิพาทนะครับ ซึ่งอันนี้จริงก็ เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่า ไม่แปลกนะครับแล้วก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า คนที่มีความรู้ความชำนาญมีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์ในสาขาใดสาขาหนึ่งก็ไม่ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่ได้รับเชิญไป ถ่ายทอดความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในฐานะอาจารย์ผู้บรรยายหรือว่าวิทยากรนะครับ โดยอาจจะสอน หนังสือนะครับในคณะเดียวกันกับอนุญาโตคนอื่นหรือแม้แต่ทนายความ คนของคู่พิพาทนะครับ หรือแม้กระทั่งดำรงตำแหน่งอาจจะเป็นกรรมการในสมาคมทางวิชาชีพหรือการกุศลต่างๆอันนี้เพียงแค่นี้นะครับก็ไม่ใช่เหตุเหมือนกันนะครับที่จะทำให้ถึงขนาดที่จะสูญเสียความเป็นอิสระและความเป็นกลางที่จะทำหน้าที่อนุญาโตตุลาการไปได้นะครับ เพราะว่าถือว่าก็เป็นเรื่องในทางวิชาชีพเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นเหตุที่ทำให้มีปัญหาเรื่องของการขาดคุณสมบัติไปนะครับ ประการต่อมาครับก็คือว่าเป็นวิทยากรผู้บรรยาย ผู้จัดงานสัมมนาหรือกิจกรรมกลุ่มร่วมกับอนุญาโตตุลาการคนอื่นนะครับหรือว่าทนายความของคู่พิพาท ในการทำงานขององค์กรทางวิชาชีพการกุศลหรือเครือข่ายทางสังคมอื่นๆนะครับ อันนี้ก็ เช่นเดียวกันนะครับก็ อาจจะสืบเนื่องหรือคล้ายกับ ตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับว่าโอเคเราอาจจะไม่ได้ถึงขนาดที่เป็น อาจารย์ผู้บรรยายใน คณะเดียวกันนะครับแต่ว่าอาจจะเคยเป็น วิทยากรที่ขึ้นในแพนเนลเดียวกันเป็นผู้บรรยายร่วมกันหรือแม้ทั้งจัดงานหรือจัดกิจกรรมร่วมกันนะครับกับคนที่เป็นอนุญาโตตุลาการคนอื่นหรือว่าทนายความของคู่พิพาทเนี่ย เพียงแค่นี้นะครับก็เป็นเรื่องบทบาทในทางสังคมอื่นๆหรือว่าในทางวิชาชีพนะครับอย่างที่เรา คุยกันในตัวอย่างก่อนหน้านี้มาอยู่แล้วนะครับว่า ในบทบาททางสังคมหรือว่าในทางวิชาชีพเหล่านี้นะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหาย เพราะว่า เมื่อมันเป็นอนุญาโตตุลาการแล้วนะครับก็คงไม่ได้ว่า จะกลายเป็นว่าต้องตัดขาดออกจาก โลกหรือสังคมภายนอกอื่นนะครับเพราะว่าโดยสภาพเนี่ยท่านก็ต้องมีอาชีพหรือประกอบวิชาชีพอย่างอื่นอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นในการที่ไปทำงานในบทบาทอื่นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับที่ว่าจะต้องมีการปฏิสัมพันธ์ต้องมีการรู้จักกับคนในวิชาชีพเดียวกันหรือว่าทำงานคล้ายๆกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในเหตุต่างๆเหล่านี้มันก็คงไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นเหตุที่ทำให้ขาดเรื่องของคุณสมบัติ ที่จะเป็นอนุญาโตตุลาการไปได้นะครับ ในประการต่อมาครับเรื่องเป็นการ ติดต่อกับคู่พิพาทแล้วนะครับแต่เป็นการติดต่อก่อนที่รับการแต่งตั้งให้เป็นอนุญาโตตุลาการนะครับ ซึ่งในประเด็นเรื่องนี้นะครับก็คือว่า ปกติแล้วเนี่ยเรื่องของการติดต่อสื่อสารระหว่าง คนที่เป็นอนุญาโตตุลาการกับผู้พิพาทเนี่ยโดยสภาพก็ควรจะ เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังถูกไหมฮะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดข้อสงสัยในเรื่องของความเป็นอิสระและความเป็นกลาง ที่จะทำหน้าที่อนุญาโตตุลาการได้ แต่ขณะเดียวกันครับบางครั้งเนี่ยการติดต่อสื่อสารก็อาจจะเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้หรือเป็นความจำเป็นถูกไหมฮะโดยเฉพาะในตัวอย่างอันนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องที่คู่พิพาทเขากำลังจะแต่งตั้ง บุคคลคนใดคนหนึ่งให้เป็นอนุญาโตตุลาการนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเสนอชื่อหรือว่าแต่งตั้งบุคคลคนนั้นเนี่ยให้ทำหน้าที่เป็นอนุญาโตตุลาการนะครับ ก็ปกติก็ควรจะต้องมีการ ซักถามสอบถามก่อนนะครับ ว่าเอ๊ะมีเวลามีความพร้อมที่จะทำหน้าที่อนุญาโตตุลาการหรือไม่นะครับ รวมถึงคุณสมบัติที่ทำหน้าที่อนุญาโตตุลาการโดยเฉพาะเรื่องของ การสอบถามเช่นว่า เคยมีเรื่องของการขัดกันของผลประโยชน์ conflict of interest ตามตัวอย่างต่างๆก่อนหน้านี้นะครับที่เราเคยคุยกันมาเนี่ย ให้รับรู้รับทราบซะก่อนว่าเคยมีปัญหาที่อาจจะเกิดข้อสงสัยหรือไม่นะครับเพื่อที่ว่าคู่พิพาทเขาจะได้เป็น มีข้อมูลแล้วก็ชั่งใจได้ว่าควรที่จะแต่งตั้งอนุญาโตตุลาการท่านนี้เนี่ย ในคดีนี้หรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิด สนใจติดต่อคนนึงแต่ว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยอาจจะไม่สะดวกก็ได้ถูกไหมครับอาจจะติดภารกิจอย่างอื่นในขณะนั้นเนี่ยเป็นจำนวนมากไม่สามารถที่จะปลีกตัวมาทำหน้าที่อนุญาโตตุลาการเรื่องนี้ได้หรือถึงทำได้เนี่ยก็อาจจะต้อง สับหลีกเวลาใช้เวลานานทำให้กระบวนพิจารณามันล่าช้าเกินสมควรก็ได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการสอบถามความเห็นเกี่ยวกับผู้ที่เป็นประธานคณะอนุญาโตตุลาการ อันนี้ก็คงเป็นเรื่องของการที่จะ มีส่วนในการเสนอชื่อบุคคลที่จะเป็นประธานคณะอนุญาโตตุลาการก็อาจจะมีการสอบถามจากคนที่เป็นอนุญาโตตุลาการในคณะนั้นก็ได้นะครับเพราะว่า คนที่เป็นอนุญาโตตุลาการในคณะนั้นอาจจะมีข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลที่จะเป็นอนุญาโตตุลาการด้วยนะครับหรืออีกทางหนึ่งเนี่ย การที่จะมาทำงานร่วมกันเนี่ยก็อาจจะต้องมีการ ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ ว่าถ้าเกิดแต่งตั้งบุคคล คนนั้นคนนี้เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นประธานคณะอนุญาโตตุลาการนะครับ เพียงแต่ว่าข้อที่ต้องระวังไว้เป็นสำคัญก็คือว่าการติดต่อการสอบถามการพูดคุยต่างๆเหล่านี้นะครับ มันคงเป็นเรื่องการติดต่อข้อมูลเบื้องต้น เรื่องของความพร้อมวัน เวลาที่จะมีให้ความ สะดวกแล้วก็ปัญหาเรื่องคุณสมบัติ แต่ไม่ควรจะเป็นการ พูด ไปในถึงเนื้อหาของข้อพิพาทไว้ ถ้าเกิดท่านเป็นอนุญาโตตุลาการแล้วเนี่ยจะตัดสินไปในทำนองไหนถูกไหมฮะ เพราะว่า อย่าลืมว่าในขณะนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการรับฟัง ข้อมูลข้อจริงจากทุกฝ่ายเลยนะครับ พยานหลักฐานเป็นอย่างไรก็ยังไม่ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่โอกาสที่เหมาะสมที่จะไปคุยในเรื่องของเนื้อหา หรือแม้กระทั่งกระบวนพิจารณาที่สำคัญนะครับ เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะ ทำให้เกิดข้อสงสัยเรื่องความเป็นอิสระและความเป็นกลางของอนุญาโตตุลาการได้นะครับ แต่ว่าในเรื่องพวกนี้ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่า พูดไม่ได้เลยนะครับ อย่างเช่นเรื่องของเนื้อหาของข้อพิพาท เพราะว่า ถ้าไม่ได้มีการเล่า ข้อมูลเบื้องต้นบ้าง อนุบุคคลคนนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่มีข้อมูลที่ตัดสินใจว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้ความสามารถหรือว่ามีความเหมาะสมที่จะเป็นอนุญาโตตุลาการหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรจะอาจจะต้องมีการ ให้ข้อมูลเล่าเบื้องต้นนะครับ ว่าเรื่องราวของข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นทำนองไหน เพื่อที่ว่าจะได้เป็นข้อมูลประกอบในการตัดสินใจที่รับทำหน้าที่เป็นอนุญาโตตุลาการในข้อพิพาทเรื่องนั้นหรือไม่นะครับ ประการต่อมาครับก็เป็นเรื่องของการ เป็นผู้ถือหุ้นนะครับ ซึ่งในหลักเกณฑ์พวกนี้เราเคยคุยก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่าสถานการณ์อาจจะต่างไปบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นการถือหุ้นในบริษัท เอกชนจำกัดก็เป็น ลักษณะหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยนะครับที่อยู่ใน Green List เนี่ยนะครับเป็นกรณีที่เป็นผู้ถือหุ้น ในบริษัทซึ่งเป็นคู่พิพาทแต่เป็นบริษัทที่เรียกได้ว่าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์นะครับ ซึ่งโดยสภาพท่านก็อาจจะทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าบริษัทเหล่านี้ โดยปกติมีขนาดใหญ่ จำนวนผู้ถือหุ้นก็มีจำนวนมาก แล้วก็มีทุนทุนจดทะเบียนหรือว่ามูลค่าตลาดเนี่ยจำนวนมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบังเอิญว่าคนที่เป็นอนุญาโตตุลาการเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทเหล่านี้นะครับ แต่ว่า อัตราส่วนหรือว่าจำนวนการถือหุ้นเนี่ยมันเล็กน้อยมากนะครับ ก็ไม่น่าจะทำให้เกิดข้อสงสัยในเรื่องความอิสระและความเป็นกลางนะครับ เพราะว่า ส่วนได้เสียเรียกได้ว่ามันไม่ได้มีผลมากมายอะไรนะครับ เพียงแต่ว่า ให้อัตราส่วนตรงนี้ อย่างที่หลักเกณฑ์กำหนดไว้นะครับ ก็คือว่าต้องเป็นอัตราส่วนที่ insignificant หรือว่าไม่มีนัยสำคัญนะครับ แต่ว่าที่บอกว่าจะมีนัยสำคัญหรือไม่เนี่ยคงต้องดูพฤติการแต่ละเรื่อง เช่น บริษัทนั้นมีทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ มีจำนวนผู้ถือผู้ถือหุ้นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อัตราส่วนการถือหุ้นของอนุญาโตตุลาการท่านนั้นเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีบอกว่าเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยอาจจะต้อง ศูนย์จุดห้า ขึ้นไปถูกไหมครับแต่บางครั้งอาจจะมีการเปลี่ยนไปเป็นว่า สิบรายแรกหรือยี่สิบรายแรกอะไรกันแล้วแต่เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่า ในหลักการเรื่องนี้ถ้าเกิดถือว่า อัตราส่วนการถือหุ้นของอนุญาโตตุลาการเนี่ยไม่ถึงขนาดที่เรียกว่ามีนัยสำคัญที่จะทำให้เกิดส่วนได้เสียเป็นพิเศษอะไรขึ้นมานะครับ ลำพังเพียงแค่การเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ไม่ก่อให้เกิดความสงสัยในความเป็นอิสระและความเป็นกลางของอนุญาโตตุลาการท่านนั้นนะครับ ประการต่อมาครับก็คือว่าคน อนุญาโตตุลาการแล้วก็ คนที่เป็นผู้จัดการกรรมการหรือว่าสมาชิกในคณะกรรมการของ คู่พิพาทเนี่ยได้เคยร่วมงานกันนะฮะเป็นอนุญาโตตุลาการเป็น เอ็กซ์เพรส หรือผู้เชี่ยวชาญร่วมหรือว่าการทำงานในทางวิชาชีพอันนี้ก็คล้ายๆกับตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับที่ว่า ถ้าลำพังเพียงแค่การ ร่วมงานกัน ในฐานะไม่ว่าจะเป็นอนุญาโตตุลาการหรือว่าบทบาทอื่นในทางวิชาชีพเท่านั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นผู้เชี่ยวชาญร่วมหรือการทำงานทางวิชาชีพอื่นๆเนี่ยนะครับโดยลำพังเพียงแค่นี้นะครับ ก็ไม่ก่อให้เกิด ปัญหาเรื่องของความสงสัยในความเป็นอิสระและความเป็นกลางของ อนุญาโตตุลาการคนนั้นนะครับ ก็ เป็นอัน ครบถ้วนครับอาจจะไม่ทุกรายการที่อยู่ใน Green List ที่ว่านะครับแต่ว่าเรียกได้ว่าเกือบทุกอันนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนต่างๆเหล่านี้ก็คงจะพอทำให้ท่านเห็นภาพว่า ในบรรดาพฤติกรรมหรือว่า กรณีที่อยู่ใน Green List เนี่ย โดยปกติทั่วไปแล้วนะครับก็ไม่น่าจะก่อให้เกิดความสงสัยในความเป็นอิสระและความเป็นกลางของอนุญาโตตุลาการนะครับแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ย ก็อาจจะต้องดูพฤติกรรมแต่ละเรื่องประกอบด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าท่านเทียบกับในรายการที่เป็น red list แล้วก็ orange list นะครับบางทีมันเป็นเรื่องของดีกรีแล้วก็ มีความสัมพันธ์หรือพฤติกรรมอย่างอื่นประกอบหรือไม่นะครับอย่างเช่นความถี่ในการทำงานเช่นสามปีห้าปี เคยทำงานร่วมกันมากน้อยแค่ไหนบทบาทที่เกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าในส่วนตรงนี้นะครับ ก็คงทำให้ท่านเห็นภาพ มุมมองของ ที่เขามองกันในทางระหว่างประเทศนะครับว่าในพฤติกรรมอะไรบ้างที่อาจจะทำให้เกิดความสงสัยในความเป็นอิสระและความเป็นกลางอะไรบ้างที่อาจจะไม่น่าจะก่อให้เกิดปัญหาอย่างที่ว่านะครับแต่ว่าในเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติและก็ ความเป็นอิสระและความเป็นกลางของอนุญาโตตุลาการนะครับใน อี พี ต่อไปหรือว่าตอนต่อไปเราอาจจะมีตัวอย่างที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเข้ามา เป็นกรณีศึกษาเปรียบเทียบบ้างนะครับเพื่อที่ทำให้เห็นว่าไอ้หลักการที่เราคุยคุยกันมาเนี่ยนะครับเวลาที่มันเกิดปัญหาเกิดเป็นคดีขึ้นมาเนี่ย มันมีมุมมองหรือว่ามีผลของเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างไรบ้าง เพื่อใช้ในการ ประกอบการตัดสินใจและก็การทำความเข้าใจในปัญหาเรื่องนี้ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับใน อี พี หน้าหรือตอนหน้าเราคงพยายามสรรหาสาระที่น่าสนใจมานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างทันท่วงทีนะครับ กดไลค์กด Follow หรือกดติดตามหรือ Subscribe นะครับ แล้วแต่ว่าท่านรับชมหรือรับฟังทางช่องทางไหนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ